ภาพบุรุษเซอร์ unique ไม่เหมือนใคร ผมไม่เคยสระเลย
ไม่สระครับไม่เหม็นครับไม่เหม็น แต่ว่าแต่ว่าจะบอกว่าเป็นการทำบุญนะครับร่วมกันทำบุญนะครับทุกคนก็
เอาละค่ะประมูลกอด ครับผม ครับผม
ขึ้นมาก็เป็นเฮฮาสุขสนานกันไปครับผม
ไม่เป็นไรหรอกเป้บอกเขาไปเลยว่าเราขายตัว
เอ้ย
ขายกอดนะ
เริ่มเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีครับ
ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะ
ห้าร้อยครับ
ใครให้กอดเป้มากกว่าห้าร้อยบาทบ้าง สองพัน บาทสองพัน
สองพันครับ
บาทไปแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นพี่ผู้ชายท่านนั้นนะฮะ
ยินดีครับผมนี่กอดแน่นๆ
ครับผม
น้องแป๊บนึงนะพี่อยากให้น้องได้มากๆเลยอ่ะผู้ชายนะ
เลยครับ สามคนก็ได้สามคนก็ได้สามคนก็ได้
สามคนสามกอดอ่ะสามพันบาท
สามพัน
ได้ได้ได้
สามพันบาทพี่อยากเห็นเก้ห้าพัน
นี่
ห้าพันครับ
บาทห้าพันบาทไปแล้วสุภาพสตรีห้าพันบาทดูซิว่าผู้ชายหรือผู้หญิงจะได้กอดเป้ห้าพันบาทไปแล้วห้าพันห้า
อย่างนี้เรานับเร็วเลยครับ
ห้าพันห้า
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขึ้นทั้งทีเธอเนี่ย
พี่พี่ขึ้นทีละทีละพันก็ได้ครับ
ครับผม
เจ็ดพันบาทเห็นไหมแพ้ชะนีเลยชะนีมาเจ็ดพันแล้วเจ็ดพันบาทแล้วอ่ะแปดพันบาท
เอาละ
เป้หันเป้หมุนตัวหน่อยเป้หมุนตัวเป้หมุนตัวหน่อยเป้หมุนตัวหมุนตัว
สู้นะครับสู้นะครับ หมื่นหนึ่งเฮ้ยพี่
หมื่น
หมื่นหนึ่ง
หมุนตัว
หนึ่งแล้วหมื่นหนึ่งแล้ว
นะครับหมื่นหนึ่งนะครับ
แปดพันบาทมีใครไหม
เดี๋ยวนะครับไม่ใช่รถนะครับ หมุนเป็นรถเลยครับ
ใครให้หนึ่งใครให้หนึ่งหมื่นขอโทษนะคะ
ไฮดรอลิกไฮดรอลิก
ท่านนี้ครับหนึ่งหมื่นบาทครับ
ใครไหนคะ
ท่านนี้ฮะ
หนึ่งหมื่นบาทค่ะหนึ่งหมื่นบาทสุภาพสตรีท่านนั้นหนึ่งหมื่นบาทเร็วอย่ายอมเร็วโปกอย่ายอมเร็วโปกเท่าไหร่ลูก
เท่า
หมื่น
ใครมากกว่าหนึ่งหมื่น
ไหร่ฮะ
หมื่นสองเลยครับ
บาทบ้างไหมคะ
หมื่นสองครับท่าน
หมื่นสอง
หมื่น
นี้ฮะ
ถึงแล้วหมื่นสองโอ้โหเยี่ยม
สองพันบาท
โอ้โห
ครับ
โอ้ย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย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 หมื่นสองพันบาทไปแล้วนะคะ
มากกว่าหมื่นสองมีไหมครับ
ใครให้มากกว่าหมื่นสองไหมคะหมื่นสองพันบาทมีไหมคะรอบนอกมาด้วยกันหารกันก็ได้นะจริงทำบุญนะยิ่งใหญ่แล้วขึ้นมาเป็นหมู่เป้ก็ไม่รังเกียจนะคะกอดทั้งหมู่ได้
สู้นะครับ
เป็นหมูได้ครับตามสบายครับผม
กอดเป็นหมู่ได้จริงๆอ่า
เป็นหมูไม่ได้ครับผมเป็นหมูได้ครับ
หมื่นสองพันบาทนะคะมีให้มากไหมคะมีให้มากกว่าหมื่นสองพันบาทไหมคะ
เริ่ม
มีไหมอ่ะ
เริ่มถอดใจแบบเออถ่ายรูปอย่างเดียวก็ได้แล้วอะเป้
ตากล้องมาจับตากล้องตากล้องมาจับไหล่
เป้ช่วยบิ้วหน่อยเป้
อ๋อเอ่อ กอดได้จับได้ด้วยครับ
ไอ้
จับอะไรครับพี่เป้ครับ
ห้ามแย่รูอย่างเดียวครับ
ไอ้
ทะลึ่งไปไหมอ่ะ
คุณมี่คุณมี่คุณมี่มิลินเนี่ยขายดีจะตายเดือนละเป็นล้านเลยเอาไหมเอาไหมอ่ะกอดไหมอ่ะกอดไหมอ่ะกอดไหมอ่ะ
สาวๆเริ่มลุกหนีแล้วครับคุณแป้งโกะเขาลุกหนีแล้วครับ
มี มีให้เท่าไหร่มีให้เท่าไหร่ หมื่นห้า
หมื่นห้าครับหมื่นห้าเยี่ยม
เจ้าของแบรนด์มิลินหมื่นห้า
เสื้อสวยมากเสื้อ
เสื้อเขานะเซ็กซี่ทุกคอลเลกชัน
เป็นการกุศลนะครับทำบุญไปเพื่อสิ่งที่ดี
ขายดี
ปรบ
ครับผม
มากครับ
มือให้คุณมี่มิลิน
เสื้อเมลินครับเสื้อเม
เยี่ยมเลยครับ
นอกจากวันนี้จะมาออกแบบเสื้อสวยๆให้เราแล้วนะคะคุณมี่
ลิน
ครับผม
มิลินนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมี่โสดอยู่ป่ะมี่โสดใช่ป่ะเป้โสดอยู่ป่ะ
โสดเลยครับ
โอ้โหเป็นการเจอที่ดีมากเลยน้องนี่มันคือ destiny เลยนี่มาทำบุญร่วมกันมาชัดๆเลย
เราเคยเจอกันมาก่อนแล้ว
นั่นแหละยิ่งเจอกันมาก่อนยิ่งดีเลย
เขามีฝีมือมากๆเลยครับ
งั้นประมูลสู้ตัวเองหน่อยไหมครับ
มีใครให้หมื่นห้าพันบาทมีใครมากกว่าหมื่นห้าพันบาท
เพิ่มอีกไหมครับ
จริงเหรอ
ไหมคะ มีใครให้มากกว่าหมื่นห้าพันบาทไหมคะ
ประมูลชนะเจ้าของเสื้อนะครับ
มีใครมีใครสู้พี่มี่ไหมคะหมื่นห้าหมื่นห้าเร็วสามหนุ่ม
งั้นนับเลยครับ
หมื่นห้า
นับแล้วนะฮะ
สู้ไหมครับสู้ไหมสู้ไหม
หมื่นห้า หมื่นห้าไหม
ครั้งที่หนึ่งครับ
หมื่นห้าที่หนึ่งโอ้ยดูสิเพื่อนที่มากับมี่อ่ะให้มี่เถอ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 ะหมื่นห้าที่หนึ่งแล้ว
อันนั้น อันนั้นนั้นเพื่อนผมเองฮะ
หมื่นห้าที่สองมีใครมากกว่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไหมคะมีไหมคะมีไหมคะ
อ้าว
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่สามของคุณมี่มิลินเชิญเลยค่ะ
พี่มี่ขอบคุณมากครับ ขอ พี อาร์ เสื้อผ้าก่อนนะฮะไม่
เอาเลยครับ
สาว
ไม่ว่าจะ
สาวสาวสวยหนุ่มติดพี่ว่าเหมาะกันน่ะ
ไม่ว่าจะคุยกับสาวคนไหนเขาต้องต้องชอบเสื้อผ้าของมิลินเสมอครับผม
จริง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 ๆมีนะนิสัยดีครอบครัวดีการศึกษาดีมากเป็นโสดด้วยพี่การันตี
ก็ใครที่สนใจนะครับผม ใช่ครับใช่
มีคะ
พี่มี่สวัสดีครับ
มีอยากกอดแบบไหนให้ให้เกียรติมีเลือกเลย
พี่มี่คุยคุย พี อาร์ เรื่องเสื้อก่อนไหมฮะ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
เดี๋ยวแล้วแล้วที่เป้
เห็นไหมมานี่
ที่เป้บอกที่เป้บอกเมื่อกี้นี้
เขาบอกว่ากอดอย่างเดียวเธอมาคุยอะไร
ที่จับได้คือคือยังไงนะ
เป้เป้อย่าเขินเขาบอกผู้ชายเขิน
แกล้งลืมแกล้งลืม
เขาบอกผู้ชายเขินแต่ผู้ชายคิดอะไรด้วยนะ
อ่า
อ้าวหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ
อ่า
เอาอีกที่หนึ่งที่ถ่ายรูปไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ถ่ายรูปไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่
ถ่ายรูปไม่ทันนะครับ
และและจับอะไรได้ครับเป้ครับเมื่อกี้ที่บอก
จับอะไรได้ครับพี่เป้ครับ
เป้ครับจับอะไร
อนุโมทนาบุญนะคะ
สงสารพี่มี่เขาสงสารพี่มี่มาก
จับมือจับมือจับมือ
เอาเสื้อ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 
อ่า
เสื้อนะคะ
อ่ะเสื้อตัวเองเนี่ยเหรอครับ
โอ้โห
นี่คือดีไซเนอร์เสื้อตัวนี้นะฮะที่พวกเราใส่กันอยู่นะครับ
และแบรนด์มิลินซึ่งบอกว่าเป็นเสื้อผ้าที่สวยมากๆเลยแล้วทำชื่อเสียงในต่างประเทศ
ตัวละสองร้อยบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
เอาละค่ะมาสุภาพ